ขอฝากคลิปนี้ไปถึงพวกสลิ่มดักดานแหน่ ปึกกะปึกคักปึกแน่ ดีใจหลาย เขาจ่ายให้เดือนละ 300 400 น่ะ โอ้ย มันทำท่าแจกซื่อๆ เงินที่มันให้พวกเจ้านั่นน่ะ มันก็มาจากภาษีประชาชนทั้งนั้นล่ะ คิดให้เป็นแหน่แหม ทรัพยากรในประเทศบ่แม่นมีน้อยๆ แต่พวกนักการเมืองซั่วๆ น่ะ มันดึงโครงการแต่ละโครงการเนี่ย มันกินไปเท่าใด ปึกปานนี้ก็ฟ้าวตายไปโลด อย่าอยู่ให้เป็นภาระของลูกหลานเถาะ มันก็แม่นอยู่ มันมีโครงการคนละครึ่ง มันมีสวัสดิการแห่งรัฐให้พวกเจ้านั่นน่ะ แต่ถ้าคิดดีๆ แล้ว เงินภาษีที่มันได้เข้าไปบริหารประเทศแต่ละมื้อเนี่ย มันบ่แม่นว่าเป็นเงินน้อยๆ อีกจักหน่อยเนี่ย มันจะเริ่มเก็บภาษีขึ้นอีกแล้ว มันขึ้นภาษีอันนั้น ภาษีอันนี้ เดือนมกราคมเนี่ย มันสิเก็บภาษีไฟฟ้าเพิ่มขึ้นอีกจั่งซี้ เดือนเดือนหนึ่ง มันมีรายได้หลายปานใด ที่สิเข้าไปให้พวกมันบริหารนั่นน่ะ แม่งปึกกะปึกคักปึกแน่ เฒ่าใกล้สิตายแล้ว ก็บ่ฮู้หีฮู้แตด เงินที่พวกมันกู้มาแล้วเบิดไปเนี่ย ก็เพราะว่าแจกคนนั่นแจกคนนี้ แจกประชาชน เขาแจกออกมาเนี่ย เพื่อเป็นข้ออ้าง มันก็เอามาอ้างอยู่จั่งซี้ล่ะ น้ำมันขึ้น สินค้าอุปโภคบริโภค พากันขยับโตขึ้น ก็เพราะว่ามันบวกภาษีไปแล้ว สูเข้าใจบ่เดี๋ยวเนี่ย หรือสูคิดว่าสูเฒ่าแล้ว สูบ่ได้แบกรับภาระอิหยัง แล้วโยนภาระความรับผิดชอบ ค่าใช้จ่ายแต่ละมื้อให้ลูกให้หลานจั่งซี้บ่ นี่ละ เขาเอิ้นว่าเฒ่าแล้วย้อนเกิดโดนน่ะ เป็นสลิ่มแล้วมันดีหม่องใด คือบ่พากันคิดแหน่ คนที่แบกรับภาระใช้หนี้ใช้สินแทนรัฐบาลชุดนี้ ก็คือเด็กซุมที่เกิดมาใหม่ๆ หรือเด็กรุ่นน้อยๆ ที่บ่ทันฮู้อิหยัง เขาต้องมาแบกรับภาระการติดหนี้จากรัฐบาลอัปรีย์จั่งซี้ สูเอาอิหยังคิด สูคือเคียมันคักแท้ ภาษาบักประยุทธ์ มันคือบ่ได้เป็นพ่อสูดอกนี่ สูเชื่อน้ำหน้าจั่งมันซั่นบ่ ว่าเข้ามาเพื่อควบคุมความสงบของบ้านเมือง มันสิสงบอิหยัง เขาไล่ทุกมื้อทุกเว็น ก็เพราะว่ามันโกงเอาไปสแต็กเบิดนี่แหละ รัฐวิสาหกิจอิหยังต่างๆ ที่เป็นผลกำไรของรัฐบาล มันก็พากันขายสแต็กเบิดแล้ว สูยังบ่ฮู้หีฮู้แตดอีกอยู่ติ ซุมสลิ่มเอ้ย โง่คักโง่แน่